องค์ประกอบของระบบการผลิต หนึ่ง ปัจจัยการผลิต เป็นสิ่งที่ใช้ในกระบวนการผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้สองลักษณะ หนึ่งจุดหนึ่ง วัตถุดิบ น้ำที่ใช้ในการผลิตน้ำอัดลมจะต้องเป็นน้ำซ่าตามคุณภาพ หรือตามมาตรฐานของน้ำดื่มตามที่ประกาศ หนึ่งจุดสอง ทรัพยากร ได้แก่ เครื่องจักร แรงงาน เทคโนโลยี อุปกรณ์ เงินทุน สอง กระบวนการแปรสภาพ กระบวนการแปรสภาพมีการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มมูลค่า ได้แก่ กระบวนการการผลิตในโรงงาน การขนส่ง การค้าปลีก การติดต่อสื่อสาร และกระบวนการแปรสภาพของน้ำอัดลม เป็นลักษณะการรวมตัว สาม ผลผลิต เป็นสินค้าที่ได้รับจากการผลิต มีลักษณะที่จับต้องได้ เป็นสินค้าคงคลังได้ ขายให้ผู้อื่นได้ วัตถุประสงค์ระบบการผลิตเป็นไปตามที่ตั้งไว้ สามารถวัดระดับคุณภาพได้ ระบบย่อยของระบบการผลิต ระบบผลิตแบบผสม การผลิตน้ำอัดลมบรรจุกระป๋องของโรงงานแห่งหนึ่ง มีกระบวนการผลิตคือ กระบวนการที่หนึ่ง คือเริ่มจากการนำอลูมิเนียมมาหลอม รีดร้อนรีดเย็นออกมาเป็นกระป๋องและแผ่นฝา กระบวนการที่สอง เป็นการนำน้ำอ้อยมาทำน้ำตาลและสารเคมีมาทำหัวเชื้อ จากนั้นนำปัจจัยการผลิตทั้งหมดมาผ่านกระบวนการผลิตเป็นน้ำอัดลมบรรจุกระป๋อง ประเภทของการผลิตและการดำเนินงาน หนึ่ง การผลิตลักษณะเฉพาะของผลิตภัณฑ์ เป็นการผลิตที่มีลักษณะของผลิตภัณฑ์เป็นมาตรฐานเดียวกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย สอง การผลิตแบ่งตามปริมาณการผลิต การผลิตแบบต่อเนื่อง เป็นการผลิตที่มีลักษณะมาตรฐาน การผลิตจำนวนมาก
ปัญหาที่ต้องตัดสินใจในการจัดการการผลิตและการดำเนินงาน ตัวอย่างเช่น เป็นปัญหาระยะยาว ปัญหา วัตถุดิบ วัสดุอุปกรณ์ เครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตรูปแบบโครงการผลิตไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้ แนวทางการแก้ปัญหา คือ หาแหล่งวัตถุดิบและวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานในการผลิต การดำเนินงาน เป็นปัญหาระยะสั้น ปัญหาความเสียหายจากการขาดแคลนสินค้าสำหรับการจัดจำหน่าย แนวทางการแก้ปัญหา กระบวนการผลิตจำเป็นต้องมีการจัดการเก็บสินค้า วัตถุดิบ แรงงาน ที่อยู่ในระหว่างผลิต
ความสำคัญของกระบวนการการออกแบบผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ด้านคุณค่าทางศิลปะ การออกแบบที่ดีทำให้ผลิตภัณฑ์มีความงาม ดึงดูดใจ สามารถตอบสนองรสนิยมของผู้บริโภคได้ สอง คุณค่าทางการบริโภค ผลิตภัณฑ์ที่มีการออกแบบที่ดี การใช้วัสดุที่ดี มีกระบวนการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้ผลิตภัณฑ์มีความคงทนและมีความปลอดภัยในการใช้สอย กระบวนการการออกแบบผลิตภัณฑ์ หนึ่ง สร้างแนวคิดของผลิตภัณฑ์ ธุรกิจน้ำอัดลม เป็นธุรกิจที่ผลิตสินค้าประเภทบริโภค คือน้ำอัดลม เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายหลัก สอง การศึกษาความเป็นไปได้ สองจุดหนึ่ง การวิจัยตลาด เป็นการเก็บรวบรวมประสบการณ์ของลูกค้าที่ชอบดื่มน้ำอัดลมชนิดต่างๆ มารวมกัน เพื่อที่จะได้เข้าใจความคิดของลูกค้าที่หลากหลาย สองจุดสอง การวิเคราะห์เชิงเศรษฐศาสตร์ การใช้เทคโนโลยีใหม่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตน้ำอัดลม ปริมาณต้นทุน และการผลิต สาม การออกแบบเบื้องต้น หรือลักษณะการใช้งานของผลิตภัณฑ์ สามจุดหนึ่ง การออกแบบรูปแบบอย่างในประเทศไทย บรรจุภัณฑ์โค้กมีตั้งแต่รูปแบบกระป๋องขนาด สองร้อยสี่สิบ มล ขนาดขวดแก้ว หกจุดห้า ออนซ์ ไม่เพียงเท่านั้นมุมมองต่อตัวแพคเกจจิ้งของโค้กได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับตลาดไม่น้อย เพราะแพคเกจจิ้งของโค้กไม่ได้เป็นแค่ตัวที่เข้ามาช่วยห่อหุ้มสินค้าอยู่ข้างในเท่านั้น ทำให้ลูกค้ามีความผูกพันกับแบรนด์ สามจุดสอง การออกแบบที่ใช้การใช้งาน ขวดเป็นภาชนะที่มีรูปทรง ทั้งความยาวและความสั้นของกระป๋องอลูมิเนียมบรรจุน้ำอัดลม สามจุดสาม ความน่าเชื่อถือเป็นอีกหนึ่งที่สำคัญ เพราะเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการดื่มน้ำอัดลมแต่กังวลเรื่องน้ำตาล สามจุดสี่ ความสามารถในการบำรุงรักษา ขวดโค้กพลาสติกสามารถนำมาเก็บรักษาได้ง่าย หรือนำกลับไปรีไซเคิลก็ได้ กลยุทธ์การขยายกำลังการผลิต
ข้อดีของกลยุทธ์การขยายกำลังการผลิตนำความต้องการสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้า ไม่ให้ลูกค้าเปลี่ยนใจไปซื้อผลิตภัณฑ์ของคู่แข่ง
ข้อเสียของกลยุทธ์ก็คือ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากการลงทุน มีการผลิตที่มีความเกินความต้องการของผู้บริโภค มีค่าบำรุงรักษาเครื่องจักรอุปกรณ์
ปัจจัยที่ใช้ในการวางแผนทำเลที่ตั้ง ปัจจัยเชิงคุณภาพ หาที่ตั้งที่ง่ายต่อการหาแรงงาน การยอมรับจากชุมชน เพราะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ความสะดวกสบายและสิ่งอำนวยความสะดวก ถนนสายหลักการจราจรสี่ช่องทาง ถนนสายรองสองช่องทาง ไฟฟ้าสามารถใช้ได้ทั่วถึง มีระบบความปลอดภัยที่ครอบคลุมทั้งจังหวัดและระบบป้องกันอัคคีภัย ปัจจัยเชิงปริมาณ การวิเคราะห์ต้นทุนเปรียบเทียบระหว่างทำเลที่ตั้ง ด้านต้นทุนเกี่ยวกับที่ดิน การก่อสร้างคลังสินค้า แรงงานในการดำเนินงาน เลือกทำเลที่ตั้งระดับสากล ก็คือการเมือง กฎหมาย สภาพแวดล้อม การขนส่ง และการกระจายสินค้า รูปแบบการวางแผนผัง ผลิตภัณฑ์แต่ละประเภทจะใช้เครื่องมือ เครื่องจักร และอุปกรณ์แยกออกจากกัน มีการจัดวางเครื่องมืออุปกรณ์ตามลำดับ ขั้นตอนการผลิต มีการเคลื่อนย้ายงานไปตามสายงาน ข้อดี วางแผนและควบคุมการผลิตง่าย เพราะรูปแบบผลิตภัณฑ์มีมาตรฐานที่แน่นอน ค่าใช้จ่ายและการเคลื่อนย้ายต่ำ ไม่จำเป็นต้องใช้พนักงานที่มีทักษะ ข้อเสีย มีค่าใช้จ่ายในการลงทุนสูง และถ้าเครื่องมือมีปัญหาจะไม่สามารถดำเนินงานต่อได้ หลักเกณฑ์ในการวางแผนผังสถานประกอบการ สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว การประสานงาน การใช้พื้นที่ ความสามารถในการมองเห็น สามารถเข้าถึงการวางแผน การติดตั้งเครื่องจักร ระยะทาง การเคลื่อนย้าย สภาพแวดล้อมในการทำงาน ต้องไม่มีฝุ่นละอองและไม่มีกลิ่นเหม็น ความสำคัญและวัตถุประสงค์ของการจัดซื้อ หานวัตกรรมเพื่อเก็บรักษาความสดใหม่ของสินค้า บุกเบิกตลาดในด้านต่างๆ ทั้งทางเทคโนโลยีการผลิต มีการขยายตลาดมากขึ้น ทำให้เกิดการยอมรับจากผู้บริโภคและกระแสตอบรับผู้บริโภคอย่างดี ตอบสนองความต้องการของลูกค้า รักษาการผลิตให้มีอัตราคงที่เสมอ กระบวนการการจัดซื้อหรือช่องทางการจำหน่าย การกระจายสินค้าไปยังผู้บริโภคก็คือ การกระจายสินค้าผ่านร้านสะดวกซื้อรวมไปถึงเครื่องขายเครื่องดื่มอัตโนมัติ ช่องทางการจัดจำหน่ายที่เข้าถึงคนกลุ่มนี้ได้ ก็ยังเป็นร้านสะดวกซื้อและเครื่องขายเครื่องดื่มอัตโนมัติ เพราะเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มทำงาน ประเภทของสินค้าคงคลังมี สี่ ประเภท หนึ่ง สินค้าคงคลังระหว่างทาง เป็นสินค้าอยู่ระหว่างการลำเลียงจากสถานที่หนึ่งไปยังสถานที่หนึ่ง สอง สินค้าไม่เคลื่อนไหว เป็นสินค้าที่กิจการเก็บไว้นาน และยังไม่มีความต้องการสินค้าชนิดนั้น สาม สินค้าที่เก็บตามรอบ เป็นสินค้าที่เก็บไว้เพื่อทดแทนสินค้าที่ขายไป หรือสินค้าที่ใช้ในการผลิต สี่ สินค้าปลอดภัย หรือสินค้ากันชน เป็นสินค้าจำนวนหนึ่งที่เก็บไว้เกินจำนวนสินค้าจะเก็บตามรอบเนื่องจากความไม่แน่นอนของความต้องการ การสั่งซื้อตามปกติบวกกับปริมาณสินค้าที่ปลอดภัย ระบบการบริหารจัดการคุณภาพมี สี่ ระดับ หนึ่ง ระดับการตรวจสอบ เป็นการวิเคราะห์คุณสมบัติหรือลักษณะของสิ่งของวัตถุดิบ เพื่อตรวจสอบดูว่ามีความสอดคล้องกับข้อกำหนดหรือไม่ สอง ระดับการควบคุมคุณภาพ เป็นการปฏิบัติงานเพื่อควบคุมคุณภาพของผลผลิต หรือกระบวนการทำงาน เพื่อค้นหาข้อบกพร่องที่เกิดขึ้น สาม ระดับการประกันคุณภาพ เป็นกระบวนการการปฏิบัติงานที่องค์กรเป็นผู้สร้างขึ้น สี่ ระดับสูงสุดคือการบริหารคุณภาพแบบองค์กรรวม พัฒนาทุกระบบด้านการจัดการเพื่อสิ่งแวดล้อม ในการสนองความต้องการของสังคมที่ให้ความสำคัญเพิ่มขึ้น การบริหารคุณภาพในกระบวนการผลิต การผลิตและขั้นตอนการผลิตแบบครบวงจร ไปจนถึงขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพบรรจุภัณฑ์ เครื่องหมายการค้า เพื่อนำมาบรรจุภัณฑ์พร้อมส่งออกและกระจายสินค้าไปยังสถานที่ต่างๆ บริษัทไทยน้ำทิพย์พร้อมด้วยนวัตกรรมที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยการลดปริมาณวัตถุดิบและทรัพยากรเชื้อเพลิง และพลังงานไฟฟ้าในทุกขั้นตอน